สวัสดีค่ะพบกับน้องมิ้นเช่นเคยนะคะ ที่ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ by Perfect Car นะคะ วันนี้น้องมิ้นมาพร้อมกับ Civic FC นะคะ หนึ่งจุดห้า Turbo ตัวท็อปล่าสุดเลยนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้านำมาติดตั้งตัว RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด พร้อมกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังถอยหลังในตัวเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะว่าหลังจากตัวรถเนี่ยติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟังก์ชันตัว M-Star RAM หก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยจะเป็นแบบไหนมารับชมได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในรถตัว Civic FC หนึ่งจุดห้า Turbo เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าของเขาเลยนะคะ ไซส์จอขนาด เก้า นิ้วนะคะ อยากบอกว่าตัว M-Star RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยค่ะเขาบอกระบบทัชสกรีนเนี่ยจะไวมากๆเลยนะคะ ลื่นติดนิ้วนะคะ ต่อมานะคะ เรื่องระบบ ดี เอส พี Equalizer นะคะ ก็สามารถปรับได้จุใจเช่นกันนะคะ เนี่ยสามารถให้ลูกค้าเลือกได้เลย มีทั้งหมด สี่สิบ กว่าแบรนด์เลยนะคะ แล้วก็ระดับ Mover นะคะ ก็ยังมีปรับและให้เลือกอีกมากมายเลยนะคะ ต่อมานะคะ RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จุดเด่นอีกหนึ่งข้อนะคะ เกี่ยวกับระบบ จี พี เอส นะคะ ตัว RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของเรานะคะ การประมวลผลของเขาจะไวมากๆเลยเห็นไหมคะ สังเกตว่าเข้าแอปปุ๊บเนี่ยหน้าจอเขาจะเด้งมาให้นะคะ ไม่ต้องรอแบบว่าประมวลผลตรงนี้ขึ้นหย่อนตรงนี้ขึ้นหย่อนนะคะ สามารถค้นหาได้ทันท่วงทีเลยนะคะอ่าลูกค้าสมมติจะไปบ้านนะคะ เห็นไหมคะพอกดหาปุ๊บนี่มาเลยค่ะ อย่าบอกว่างานไวมากๆนะคะ ต่อมานะคะ เรื่องระบบแบ่งสองหน้าจอนะคะ ลูกค้าอยากดู YouTube ไปด้วยนะคะ หรือว่าจะดูแผนที่ไปด้วยก็ได้นะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ การประมวลผลของเขาเนี่ยก็ไม่ดีเลยค่ะ เห็นไหมคะ จะไวมากๆ เริ่มแผนที่นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็กด play ไปได้เลยค่ะ เห็นไหมคะปึ๊บอ่าเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ไวมากๆอ่าโฆษณาเนี่ยค่ะ ปึ๊บสังเกตนะคะ แผนที่ก็เดินหน้าต่อไปนะคะ ส่วนตัวฟังก์ชันด้าน YouTube ขวามือของมิ้นเนี่ยก็ยังเล่นต่อเนื่องเห็นไหมคะ กดไวมากๆเลยนะคะ เออเดี๋ยวเรามาดูรับชมกันชัดๆนะคะ ว่าเนี่ยน้องมิ้นเปลี่ยนแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะไวหรือเปล่าเห็นไหมคะ ไม่ต้องรอเลย ไม่ต้องรอนะคะ ไม่ต้องรอถึงสองวินะคะ คือกดแล้วจิ้มมาเลยเห็นไหมคะ ระบบทัชสกรีนของเขาดี แล้วก็ไว ความเสี่ยงเขาก็ไวมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ เรื่องระบบกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังของตัว RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของเรานะคะ ภาพของเขาคมชัดมากๆเลยนะคะ ตัวภาพนะคะอันนี้น้องมิ้นถ่ายทำตอนก็คือตอนฟ้ากำลังมืดนะคะ อยากบอกว่าภาพคมชัดมากๆเลย ความละเอียดของตัวจอนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ เอช พี นะคะ ตัวกล้องถอยกล้องถอยเป็น Full เอช ดี นะคะจะบอกว่าชัดมากๆเลย เนี่ยค่ะ สำหรับตัวฟังก์ชันนะคะ Civic FC หนึ่งจุดห้า Turbo นะคะ เป็นตัวท็อปล่าสุดของลูกค้านี้นะคะ control พวงมาลัยของเขาเนี่ยจะมีกล้องซ้ายขวานะคะ ดังนั้นเนี่ยพอหลังจากกดเลือกโหมดปุ๊บเห็นไหมคะ ตัวกล้องมันจะตัดให้ตัดอัตโนมัติเลยก็คือมาภาพกล้องด้านซ้ายนะคะ ต่อมานะคะอีกหนึ่งช่องทางพิเศษของตัว Civic FC นะคะ หนึ่งจุดห้า Turbo เนี่ยของเขาเนี่ยเวลาปรับแอร์นะคะ ตัวแสดงผลของเขาเนี่ยจะแสดงผลหน้าจอเลยนะคะ ต้องบอกว่า M-Star RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของเราเนี่ยมาครบทุกฟังก์ชันจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องบันทึกความไวนะคะ หรือระบบต่างๆของตัวรถนะคะ สามารถใช้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะหลังจากได้รับชมแล้วนะคะ ตัว M-Star RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มาพร้อมกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังถอยหลังในตัวเดียวกันนะคะ ต้องขอบอกว่างานนี่เขาดีมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์หกสี่ สองสามห้า สองสองสองสี่ นะคะ แล้วก็มีอีก สอง ช่องทางนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกติดตามนะคะ คือเพจ Perfect Car นะคะ คือศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ by Perfect Car Audio นะคะ กับอีกหนึ่งช่องทางก็คืออช่อง YouTube นะคะ ชื่อว่า Perfect Car Audio นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าช่อง YouTube อย่าลืม Subscribe ให้น้องมินด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอนะคะ ว่าน้องมินเนี่ยจะเอาตัว M-Star รุ่นไหนเนี่ยมารีวิวให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องมินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้รับชมกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ